สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะฮะเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่แปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยใช่ไหมฮะอำเภอเอราวัณตำบลอะไรครับ
ครับครับ คนไทยแบง
ผาอินแปลงผาอินแปลงนะครับรู้สึกว่าดินดีมากท่านผู้ชมดินแดงปัดเลยแล้ววันนี้เราจะมาเจาะทดสอบก่อนนะฮะขออนุญาตเจาะทดสอบดูนะว่าต้นเนี้ยตามทฤษฎีนะครับของที่จีนที่เวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าน้ำยางไหลหยดย้อยลงมาขนาดนี้แสดงว่าข้างในเนี่ยมันเกิดแก่นและเกิดแก่นเยอะแล้วด้วยนะครับ
ครับครับ
แก่นไม้ข้างในไอ้ตัวที่เกิดแก่นเนี่ยก็คือไอ้ยางไม้พวกนี้แหละมันมาผสมในเนื้อไม้กลายเป็นแก่นไม้นะครับสีมันจะเข้มๆไม่ครับไม่ด้วงก็บางส่วนนะถ้าถ้าตัวที่มันเป็นด้วงเป็นอะไรมันมันมันจะเป็นแผลนะครับมันจะเป็นหนอนอ่ะมันจะเป็นแผลแผลข้างในเวอะหวะเลยแต่ตัวนี้ไม่มีแผลใช่ไหม
อ๋อ ที่แรกผมว่ามันดวงบ่จ๋อมันบ่แม่นเนาะ อ๋อ ครับครับ
ไม่มีแผลนะครับมันอยู่ๆมันออกมาเลยแบบเนี้ยเดี๋ยวเราดูกันเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาซื้อไม้นะที่จริงที่จริงจะมาซื้อไม้ท่านผู้ชมท่านใดที่บอกว่าจะซื้อเมื่อไหร่ใครจะเป็นคนซื้อนี่แหละครับบริษัทหงมู่หงมู่เวียดนามเป็นคนซื้อหงมู่ไทยแลนด์เป็นคนมาดูนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้ปลูกเดี๋ยวเรามาดูกันท่านผู้ชมนะเชิญครับเดี๋ยวผมเจาะให้ชมชัดๆเลยนะครับว่า อ่ามันมีแก่นไม้ไหมมันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมอันนี้คือกระพี้ไม้นะครับ
ครับ
กระพี้ตัวนี้นี่ขายไม่ได้นะตัวนี้ยังยังยังไม่ใช่แก่นไม้นะครับ
อืม
ขาวเลย นี่ครับของจริงครับของจริงนี่มาแล้วนะครับมาแล้วท่านผู้ชมไอ้สีดำๆนี่คือแก่นไม้ที่เขาจะซื้อกันนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวเจาะเพิ่ม
โอ้
โอ้โหมาเยอะเลยนะครับสีสีเข้มดีด้วยนะ แน่ท่านผู้ชมเยอะแยะเลยนะครับเยอะแยะเลย
ผมสิได้สองนิ้วเลย
อ่าอันนี้มันโอ้โห มันมันเยอะนะครับท่านผู้ชมเยอะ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 ผมอ่าผมให้ท่านผู้ชมดูชัดๆอันนี้ส่องกับแดดนะครับส่องกับแดดจะเห็นชัดหน่อยนี่คือแก่นไม้นะครับที่ทางจีนและทางเวียดนามเขาจะซื้อนะฮะนี่เลย สีเข้มๆแบบนี้อันนี้เห็นแบบนี้แล้วโหมั่นใจมากเลยนะครับวันนี้ผมจะส่งคลิปไปให้ทางหงมู่เวียดนามแล้วก็หงมู่ไชน่าดูนะครับในประเทศเวียดนามในประเทศจีนสีไม้แบบนี้นี่ได้ไหมนะครับแต่บอกก่อนว่ายิ่งสีเข้มยิ่งแพงนะครับ
อืม
หอมไหมฮะลองดมดูนะฮะเขาเรียกว่าโรสวูดก็คือไม้ที่มีกลิ่นหอมเหมือนดอกกุหลาบ
ครับครับ ครับผม
นะครับไม้สกุลนี้ท่านผู้ชมครับ ปลูกจากต้นแบบนี้นี่เองนะครับเป็นสายพันธุ์ของบริษัทหงมู่เจ้าของสวนรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ของสวน
ครับผมคือนายบุณเติมนครพันธ์เอราวัณหมู่ที่สิบตำบลไผ่แปลงอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยครับ
คุณบุณเติมนะครับอันนี้เจ้าของตัวจริงนะครับตัวจริงเสียงจริงปลูกเมื่อปีไหนครับ
ปีหกสองครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ประมาณประมาณห้าปีแต่ข้างในนั้นไม่ถึงก็คือสี่ปีท่านผู้ชม
ของเรามันหกสามด้วยสิ
สี่ปีกว่านะครับอันนี้ห้าปีท่านผู้ชมห้าปี
อันนี้หกสอง หกสาม
แล้วท่านผู้ชมครับปลูกจากต้นแค่นี้ใช่ไหมฮะตอนที่ปลูก
เล็กกว่านี้
เล็กกว่านี้อีก
ครับ
ท่านผู้ชมครับปลูกจากต้นที่เล็กกว่านี้อีกอ่าแล้วก็นี่นะท่านผู้ชมต้องมีใบรับรองแบบนี้นะครับท่านผู้
แม่นบ่
อันนี้
ชมเขาเรียกว่า
วันนี้มาทดลอง
ใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับอันนี้เป็นเอกสารทางราชการนะครับมีตาคุดรับรอง
อันนั้นบ่บานนี้ม่วนนี่หกเลยเด้ หกสามอยู่บ่
บ่บ่
แล้วก็
หกสองหกสองกันเออพร้อมกันกับผมสินะ
ประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรนะฮะ
พร้อมกัน
อันนี้ของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์
มันมันสอง ตัวนี้ก่อน
ปลูกก่อน
ท่านครับคุณบุญเติม
ครับ
อันนี้ที่ปลูกมาเนี่ยแถวนี้มีคนปลูกแบบนี้ไหมฮะ
ก็มี
มีคนปลูกเหมือนกัน
ครับมีเหมือนกัน
มีเหมือนกันหลายคนไหมครับ
ประมาณหกเจ็ดเจ้านะ
แล้วของคุณบุญเติมนี่ปลูกไปกี่ต้นฮะ
ทั้งผมปลูกอยู่ตรงนี้หกร้อยกว่าต้น
หกร้อยกว่าต้น
ครับ
โอ้โหหกร้อยกว่าต้นแต่ว่ารวมๆทั้งหมดปลูกไปกี่ต้นฮะ
ประมาณพันเอ็ดพันสองนี่แหละ
พันเอ็ดพันสองท่านผู้ชมครับพันเอ็ดพันสองนี่ประมาณสักสิบเอ็ดล้านถึงสิบสองล้านบาทนะครับอันนี้พูดถึงราคาขั้นต่ำนะผมจะพูดถึงราคาขั้นต่ำก่อนบางทีถ้าเราไปบอกราคาแบบราคาเต็มราคาเยอะๆราคานั่นเดี๋ยวชาวบ้านก็บอกว่าไปขายฝันไปอะไรแต่นี่ข้อมูลจริงนะครับท่านผู้ชมเคยเห็นในคลิปไหมที่ผมพาไปดูในตลาดไม้ในประเทศจีน
ครับผมผมดูในคลิป
ครับครับเห็นอยู่
อ่าอันนั้นคือของจริง
ดูติดตามตลอด
ของจริงผมไม่รู้จะพาคนไทยไปยังไงนะถ้าพาคนไทยไปได้นี่ผมจะพาคุณลุงไปจะพาไปทั้งหมดเนี่ยแหละไปดูด้วยกันว่ามันเป็นยังไงที่นู่นน่ะเขาค้าเขาขายกันแบบข้างถนนนะครับสี่กิโลเมตรห้ากิโลเมตรซ้ายมือขวามือเนี่ยไม้ทั้งนั้นแล้วเป็นไม้อะไรครับไม้ฮวงหัวลี่ทั้งนั้นเลยที่เขาซื้อขายกันเพราะฉะนั้นคนไทยนี่เรายังไม่รู้แค่นั้นเองแต่วันนี้รู้เลยนะครับว่าที่นี่อำเภอเอราวัณเนี่ยปลูกได้จริง อ่าคุณคุณบุญเติมครับเห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหม
พอใจมากครับ
พอใจมากมั่นใจมากเห็นสีเข้มๆแบบนี้
ครับ ครับ
ตอนแรกถามว่าคุณบุญเติมทำไมมันไม่แดง
ไม่ไม่มั่นใจตอนแรกไม่มั่นใจ
คุณบุญเติมถามผมว่าทำไมมันไม่แดงที่จริงทำไมมันต้องแดงเพราะว่าถ้ามันยิ่งสีเข้มยิ่งดำยิ่งแพงยิ่งออกเป็นสีม่วงนะสีม่วงนี่คือโหแพงแพงสุดเลยท่านผู้ชมนะครับเราไปทุกสวนนะฮะที่ปลูกสี่ปีห้าปีเนี่ยแต่ละสวนเนี่ย ทุกสวนท่านผู้ชมมีแก่นแบบนี้ทุกสวนแล้วเนี่ยมันเข้าทุกต้นแล้วนะฮะอันนี้ในแปลงในแปลงที่ปลูกที่บอกว่าหกร้อยต้นใช่ไหมอันนี้คือแบบนี้เลย
ครับแบบนี้เลย
โอ้ท่านผู้ชม นี่
ได้ได้ที่ถาม
ของจริง อันนี้ที่ที่ไถนะครับและที่ไถและที่ไม่ไถ อันนี้เนี่ย โอ้มันสวยงามมากท่านผู้ชมนี่แบบนี้เลย ระยะปลูกเท่าไหร่ครับ
ผมผมผมขยับออกมาเป็นสามคูณคูณห้า
สามคูณห้า
เพื่อปลูกพืชแซม
ตอนแรกคุณบุญเติมครับตอนที่ปลูกเนี่ยมีคนบอกว่าลุงบุญเติมนี่โดนหลอกขายกล้าหรือเปล่า
ครับ ไม่ได้สนใจกับ คำพูดคนเลยตอนนั้น
แต่แต่มีอยู่ใช่ไหม
มี
มีเขาบอกว่ายังไง
จะปลูกอย่างเดียว
มีทำไมจะไม่มีเขาบอก
ผมจะปลูกอย่างเดียว
เขาบอกว่าเป็นคนบ้า
เป็นคนบ้า
เป็นคนบ้า
ครับ
เอามา
เขาปลูกมันเขาปลูกอ้อยกันเขาปลูกมันเขาปลูกยางพารากันแล้วคุณลุงคิดยังไงถึงปลูกไม้ฮวงหัวลี่อ่ะ
ผมผมดูในคลิปผมติดตามตลอดแต่เริ่มต้น
ครับ เคยแสดงว่าเคยเห็นผมใช่ไหม
โอ้ยประจำดูประจำตลอดตลอด
เคยเห็นผม จำเสียงได้ไหม
ผมจะพูดเรื่องเก่าให้ฟัง
ครับ
ผมเห็นคลิปครั้งแรกผมให้ลูกไปไปตามหาไม้พวกนี้
ไปตามหาเลย
เออไปไปถึง
มันอยู่ที่ไหน
ถึงจังหวัดน่าน
โอ้โหครับใช่ใช่ใช่เมื่อก่อน
ลูกชายไป ก็ไปอบรมเลยเลยไปถามหัวหน้าโต้งละ
ครับ
จะใช่ตัวหรือไม่ใช่แต่ว่าลูกไปถามตอนนี้ยังไม่มีพันธุ์
โอ้ครับ
ยังเอาเอามาทดลอง
ขนาดนั้นเลย ขนาดนั้นเลย
ครับ
เอามาทดลองกี่ต้นครับตอนแรก
ทดลองสิบห้าต้นครับ
สิบห้าต้นเป็นยังไงผลตอบรับ
มันโตเร็ว
มันโตเร็วมาก
ก็โตเร็วมาก
ถ้าเทียบกับยางพารานี่อันไหนโตเร็วกว่า
มันก็ไม่ทัน
พอๆกัน
มันก็พอๆกันแต่แต่ว่าเวลามันโตมันจะไม่ทันยาง
อ๋อเหรอครับ
มันช้ากว่ายางน้อยหนึ่ง
อ๋อถ้าถ้าเวลาโตแล้ว
ถ้าถ้าตอนเล็กต้นเล็กนี่ สู้ไม้พวกนี้ไม่ได้
ตัวนี้จะโตเร็วกว่าแต่พอเวลายืนต้นได้เรียบร้อยเนี่ยยางพาราจะไปเร็วกว่า
ครับ ครับ
นะครับอ๋ออันนี้เป็นเป็นข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วปลูกระยะเนี่ย ห้าคูณสาม
ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นห้าคูณสามครับตอนแรกที่ที่เราแนะนำทางบริษัทแนะนำคือสี่คูณสี่เนาะ
ครับสี่คูณสี่
ห้าคูณสามเหตุผลคือมันจะมีช่องว่าง
เหตุผล มันจะมีช่องว่างปลูกพืชแซมได้
อ๋อ นี่ท่านผู้ชมครับเหตุผลเหตุผลของท่านนะที่ปลูกอ่าห้าคูณสามเพราะมันจะมีพื้นที่เห็นไหมครับตรงกลางเนี่ยมันสามารถที่จะปลูกอันตรงกลางนี่ที่ไถไว้นี่คือจะปลูกปลูกพืชอย่างอื่น
ครับ
อ๋ออันนี้ก็ท่านผู้ชมครับเราถามว่ามันโตไหมมันโตนะฮะอันนี้สี่ปีนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ห้าปีแต่ตัวนี้สี่ปีถามว่านี่เข้าแก่นไหมเมื่อกี้เราเจาะแล้วท่านผู้ชมเจาะแล้วแล้วแก่นก็ ดำด้วยซ้ำนะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันขายได้ตังค์ประมาณสิบสองล้านนี่โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคไหม
ครับโอเค
พอใจไหม
พอใจถ้าได้เยอะกว่านั้นยิ่งดี
อันนี้ อันนี้คือขั้นต่ำนะแล้วท่านผู้ชมครับราคาแบบนี้ผมไม่ได้ผมไม่ได้คิดเองเออเองผมไม่ได้พูดผมไม่ได้เดานะท่านผู้ชมเราบินไปประเทศเวียดนามนี่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งไปประเทศจีนไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งเพื่อที่จะไปดูศึกษาเกี่ยวกับเรื่องตลาดของไม้ตัวนี้การปลูกไม้ตัวนี้
ครับ
ของที่จีนที่เวียดนามเขาปลูกไม้ตัวนี้เป็นล่ำเป็นสันเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องธรรมดาของเขาเคยเห็นในคลิปใช่ไหม
ครับ
คลิปที่ผมพาไปดูในตลาด ในตลาดจริงแล้วก็เราไปพาไปดูแล้วว่าไม้ตัวนี้เขาไปทำอะไรเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์ครับไปทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ขนาดนี้แหละที่เขาซื้อ ไม้ตัวนี้ก็คือไม้สิบปีอายุสิบปีแล้วตัดมาจากตรงสูงครับประมาณนี้ จากพื้นดินไม่ได้ตัดจากพื้นดินนะ คือต้นที่มันเป็นท่อนสูงๆไปเงี้ยนะ
สิบปีได้ซ้ำ
ไอ้ตัวนี้บอกบอกเลยนะครับ
นี่เดี๋ยวนี้มันได้ซ้ำนี่แหละแกน
อ่า
วัดแล้ว
ตอนนี้ผมบอกเลยนะว่าไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้นะ น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมหนึ่งกิโลกรัมคือตัวนี้ราคาประกันขั้นต่ำคือห้าร้อยบาทถามว่าถ้าเป็นลุงนี่ห้าร้อยบาทลุงซื้อไหม
ไม่ซื้อแล้วไม่รู้จะเอาไปทำไมเนาะ
น่เห็นไหม ถามเกษตรกรบางคนบอกว่าทำไมซื้อถูกจังแต่พอมาให้จับดูจริงๆอันเนี้ยห้าร้อยบาทเนี่ยถ้าว่าถ้าเป็นเราเราซื้อไหม แต่ละคนบอกไม่ซื้อแต่จีนเขาซื้อเวียดนามเขาซื้อนะครับ
จะกิซื้อไปอย่างเนาะเพชรยาเขาได้เนาะ
เราก็ต้องถึงถึงถึงบอกว่านะครับท่านผู้ชมตลาดของเขามีจริงนะครับถ้าไม่มีจริงถ้าตลาดไม้พยุงมันไม่มีจริงเนี่ยพยุงมันไม่หมดป่าในเมืองไทยหรอกตอนนี้ที่มันหมดป่ามันไปไหนมันไปตลาดที่ผมบอกเมื่อกี้แหละไปตลาดดงกีตลาดดงกีเป็นตลาดรวบรวมไม้พยุงจาก
ครับ
ประเทศลาวไทย อ่าพม่ากัมพูชา ไปที่ตลาดดงกีเสร็จเรียบร้อยเขาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์และส่งไปจีนนะครับส่งไปจีนอีกทีหนึ่งสุดท้ายก็อยู่ที่จีนนะครับแล้วที่ผมมาวันนี้นะครับผมมาผมเป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่เวียดนามแล้วก็หงมู่ไชน่าในประเทศเวียดนามในประเทศจีนด้วยมาดูไม้วันนี้เนี่ยคลิปคลิปพวกนี้คลิปที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้ส่งไปที่จีนส่งไปที่เวียดนามเขาก็อยากรู้ว่ามีเกษตรกรปลูกเยอะแค่ไหนและอยู่ที่ตำแหน่งไหนด้วยทำไมผมต้องมาวันนี้ผมมาเนี่ยผมปักพิกัดนะเพราะอะไรผมจะมาซื้อไม้อ่าเห็นไหมครับเบอร์โทรเรามีพิกัดเรามีแล้วเรามาหลายครั้งด้วยถามคุณลุงตรงๆว่าบริษัทหงมู่มากี่ครั้งแล้วเอา
มาสามครั้งแล้ว
อ่าสรุปแล้วคือทอดทิ้งไหม
ดูแลทุก
ส่งเสริมให้ปลูกเหมือนเหมือนไม้อย่างอื่นน่ะเขาบอกว่ามันจะเหมือนไม้อย่างอื่นเหมือนตะกูยักษ์ขายต้นกล้าแล้วทิ้งเลย เหมือนเหมือนกระท่อมเหมือนโกโก้ โกโก้ก็ขายไปแล้วถามว่าทิ้งไหมอันนั้นทิ้งจริง อันนั้นทิ้งจริงแล้วแล้ว แล้วหงมู่ไทยแลนด์ทิ้งไหมถามคุณลุงบุญเติมเอาจริงๆเลยจากใจเลย
ไม่ไม่ไม่ทิ้งเขามาดูทุกปี
ครับอย่าเพิ่งรำคาญนะเดี๋ยวยิ่งใกล้ขายไม้ยิ่งมาบ่อยยิ่งใกล้ขายไม้ท่านผู้ชมครับอย่างนี้แล้วเรื่องเมื่อกี้ที่ถามถามผมเรื่องราคาใช่ไหม
ครับไม่ไม่
ถามเรื่องใครจะซื้อถามเรื่องราคาผมจะบอกตรงนี้ว่าราคาประกันขั้นต่ำนะครับกิโลกรัมละห้าร้อยบาทแค่นี้แหละห้าร้อยบาทท่านผู้ชม ถามคนไทยว่าแพงไหม แพงถามว่าคนไทยจะซื้อไหม อ่าแล้วแล้วบางคนนะบอกว่าทำไมซื้อถูกจังทำไมไม่ซื้อกิโลละเป็นพันเป็นหมื่น มันอยู่ที่สีไม้ลายไม้ไม่ใช่เขาซื้อไม่แพงนะครับสีไม้ลายไม้อันนี้ผมพูดถึงขั้นต่ำ ขั้นต่ำถามว่าถ้าคุณพอใจที่จะขายในขั้นต่ำขนาดนี้แสดงว่าถ้ามันสูงกว่านี้คุณก็ยิ่งดีใจสิ ยิ่งดีใช่ไหมฮะ
ครับ
เราไม่อยากให้เกษตรกรเนี่ยแบบฝันไปไกลสมมติว่าปลูกไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้นอยากขายสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทอย่างเงี้ยมันก็เวอร์นะมันก็เกินไปเอาความจริงมาคุยกันเนาะเอาความจริงถ้าสมมติว่าแค่นี้กิโลกรัมละห้าร้อยบาทคนไทยพอใจเนี่ยนะสำหรับผมผมคิดว่ามันโอเคแล้ว ต้นหนึ่งจากตรงนี้สูงไปถึงขนาดนั้นท่านลองคิดดูว่าเวลามันโตมาสิบปีมันใช้ได้หมดนะ แก่นไม้จากข้างล่างถึงข้างบนอันนี้ห้าร้อยบาทแค่นี้เอาคิดดูว่าถึงข้างบนเท่าไหร่
แต่ว่าแต่ว่าเปลือกมันบ่เพิ่นเอาแตะกะปี้ข้างใน
เอาเฉพาะเอาเฉพาะแก่น
เฉพาะแกน
เฉพาะแก่นกระพี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนสีขาวเราจะเราจะเอากระพี้ออกนะฮะส่วนนี้ถ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับหงมู่เวียดนามหงมู่ไทยแลนด์เป็นคนมาจัดการให้หมดท่านทำอะไรบ้างรู้ไหม เวลาจะขายคุณบุญเติม
ครับ
เวลาจะขายผมจะเดินเอกสารเอกสารในเรื่องของการส่งออกแบบนี้นะครับอันนี้ตาประทับนะ อันนี้ตาคุดนะเอกสารทางราชการไม่ใช่ว่าใครจะมาพูดพล่อยๆแบบนี้ได้นะนี่คือของจริงแล้วก็ที่แน่ๆหงมู่เนี่ยมาดูตรงนี้แล้วนำเอาหงมู่เวียดนามกับหงมู่ไชน่าทั้งสองหงมู่เลยทั้งจีนทั้งเวียดนามใครซื้อแพงขายให้คนนั้นน่ะมาดูสวนนี้มาดูสวนนี้เรียบร้อยคุยกับลุงบุญเติมเขาจะมาวัดก่อนเขาจะมาวัดไม้วัดไม้เขาจะมาเช็คไม้เขาจะมาดูว่าเอาสว่านมาเจาะนั่นแหละเจาะซุ่มเจาะซุ่ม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 ไปทุกต้นเรียบร้อยเขาจะขีดสีฉีดสีเป็นต้นเป็นต้นเป็นต้นต้นนี้ขนาดหน้าไม้ประมาณกี่กี่คิว กี่คิวกี่ลูกบาศก์เมตรกี่ลูกบาศก์ฟุต เขาก็จะคำนวณเรียบร้อยคำนวณเรียบร้อยปุ๊บเขาดีดราคาให้สมมติว่าเขาดีดราคาให้คุณลุงบุญเติมเก้าล้านบาททั้งสวนคุณลุงไม่ต้องทำอะไรเอาแค่นี้แหละคุณลุงไม่ต้องทำอะไรเก้าล้านบาทผมไปจัดการเองทุกอย่างสมมติคุณลุงบุญเติมบอกว่าโอเคขายก็ขายไปถ้าคุณลุงบุญเติมบอกว่าราคานี้ยังไม่พอใจ เอาไว้ก่อนปีหน้าปีต่อไปค่อยขายอาจจะเป็นอ่าสิบยี่สิบอ่าสิบล้านสิบสองล้านสิบห้าล้านแล้วแต่ลุงบุญเติมเลยอันนี้เราไม่ได้ผูกมัดกันนะเราไม่ได้มาเขียนสัญญาว่าจำเป็นจะต้องคุณลุงต้องขายราคานี้
ต้องสิบปีจังขาย
จำเป็นจะต้องได้เท่านี้ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นแล้วเอาตามที่คือเราเนี่ยเป็นตัวกลางพาคนเวียดนามมาดู แล้วก็ลุงบุญเติมมาเจอลุงบุญเติม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ดูแลนะครับเกษตรกรไทยว่าให้ได้ราคาสูงที่สุดนั่นแหละนะครับเราก็อยากให้ได้ราคาสูงที่สุดนั่นแหละมาดีถามว่าหงมู่ได้อะไรบ้างเหมือนกับเราเป็นหุ้นส่วนกันคุณลุงบุญเติมทำไมผมต้องมาดูเหมือนกับมาดูหุ้นส่วนอะ
ครับ
เพราะว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบเปอร์เซ็นต์ จากการดูแลตรงนี้และส่งไปขายยังประเทศเวียดนามถ้าประเทศจีน ถ้ามาเปล่าๆไม่ได้อะไรเลยก็ไม่มีใครมาครับ
ใช่
อันนี้ต้องบอกตรงๆเราพูดตรงๆนะเราไม่ไม่โลกสวยนะ
ครับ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 
ไม่โลกสวยธุรกิจคือธุรกิจ
ครับครับเข้าใจ
แต่ถามว่าผมได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการทำเอกสารในการนำเข้าส่งออกในการคุมเขาให้ยังไงก็เอาเงินมาให้ลุงบุญเติมถ้าไม่งั้นลุงบุญเติมไปทวงเงินเขาสมมติเขาเอาไม้ไปหมดไม่จ่ายตังค์ทำไง
มีปัญหาเลย
รูปแล้วเนาะ
อ่าแล้วสมมติว่า
บ่มี
จะกำลังกำลังจะส่งออกคุณลุงบุญเติมเอารถตู้คอนเทนเนอร์มาใส่ส่งไปถึงด่านเขาไม่ให้ข้าม เอกสารไม่ถูกต้องคุณลุงบุญเติมทำไงถ้าทำเอง อันนี้บริษัทหงมู่จะอยู่ตรงนี้จะทำให้นะครับทำให้เราได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ลุงบุญเติมได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะและส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นค่าดำเนินการทุกอย่างมันจะต้องมี แมคโครมาขุดนะขุดล้มลงเรียบร้อยอย่างที่ผมให้ดู กว่าจะเอาแซะเอาเปลือกไม้ออกได้เนี่ยไม่ง่ายนะครับ แต่ละต้นนะคราวนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้นก็ลองดูครับทั้งสวนมันมีค่าใช้จ่ายตรงนี้นะ
ค่าค่าดำเนินการคือว่าไอ้โลละร้อยบ่
มันมันจะอยู่ในนั้นครับมันจะอยู่ในนั้นเอาจริงๆก็คือว่าความยากความง่ายด้วยความยากความง่ายเราจะมีทีมงานที่มาทำให้สรุปแล้วถ้าเกษตรกรได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของของทั้งหมดนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าถือว่าโอเคเพราะว่ามันก็หลายล้านบาทนะ
ใช่
เป็นสิบล้านบาทสมมติขายสิบสองล้านบาทก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสิบล้านสิบล้านค่าดำเนินการถ้าเราไปดำเนินการเองสมมติคุณลุงบอกอยากได้ราคาเต็มคุณลุงต้องไปเรียนกับเรานะเราจะอบรมให้ไปแซะกับพีไม้เอง ไปแซะกับพีไม้เองนั่งแซะเลยนะครับพาคนในบ้านเราเนี่ยมานั่งแซะแต่ว่าถ้าแซะได้น้อยนะถ้าแซะได้น้อยตัวเองได้ไม้น้อยนะเพราะแซะไม่เป็นมันต้องใช้ความชำนาญด้วยไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้ อ่าเรื่องการแซะกระพีไม้สมมติลุงบุญเติมอ่าลองแซะให้ได้สวยๆแบบเนี้ย มันมันไม่ได้นะบางทีมันจะมันจะเสียไม้เอาพูดง่ายๆเสียไม้มากกว่าตัดชุดนี้ปลูกชุดใหม่ได้เงินอีกภายในสิบปีไม่นานนะตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ชุดแรกที่ปลูกนี่คือห้าปีใช่ไหม มาครึ่งทางแล้วนะ อีกห้าปีถามว่าอีกห้าปีข้างหน้าลุงบุญเติมต้องทำอะไรกับมันไหม ทุกวันนี้อยากทำอาชีพอย่างอื่นทำอย่างอื่นทำไปเลยทุกวันนี้ไปทำไปกรีดยางไปทำอย่างอื่นได้เหมือนเดิมแต่ตัวนี้เงินมันเข้ามาเองใช่ไหมฮะมันปั่นเงินให้เราทุกวันทุกวันแบบนี้โอเคไหม
ครับโอเคครับ
ผมว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับของเกษตรกรไทยท่านผู้ชมอยากให้คุยกันจริงๆจังๆเลยนะครับว่าส่วนเนี้ยเราได้เราได้ด้วยกันนะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นี่ก็เหมือนกับเป็นหุ้นส่วนผมได้น้อยกว่าเยอะเลยนะแต่ว่าผมก็ได้หลายสวนทั่วประเทศแล้วเราก็ดูแลกันไปอย่างนี้ถ้าไม่มีหงมู่จะทำยังไง มันไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างเป็นศูนย์
ไม้ไม้ไม้ ไม้พันธุ์นี้ไม่มี
มันเป็นศูนย์เลย
มันเป็นศูนย์เลย
ถ้าไม่มีจริงเป็นศูนย์
เป็นศูนย์
ก็เราก็ต้องกรีดยางต่อไปเราก็ต้องทำตรงนี้ตรงนั้นต่อไปถามว่าต้องล้มยางมาปลูกตัวนี้เลยไหมไม่ครับถ้ายางมันหมดอายุเราอยากปลูกตัวนี้เราก็แบ่งบางส่วนมาปลูกนะครับอันนี้ผมแนะนำแบบนี้เนาะเพราะว่าไอ้ตัวนี้อย่างน้อยๆ
ครับ ครับ
เราให้มั่นใจอย่างหนึ่งว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยมาดูแลตั้งมารอบนี้ของคุณลุงนี่ก็ตั้งสามครั้งแล้วนะครับสามครั้งนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะกว่าจะตัดนี่ผมว่าเป็นสิบอะ เป็นสิบครั้ง
เออขอให้มาทุกปีเถอะ
มาครับมาทั่วประเทศทั่วประเทศคือไม่ได้แค่สวนนี้ที่กว่าที่เราจะมาถึงสวนนี้เป็นร้อยๆสวนนะครับที่เราไปดูมาแล้วก็ติดตามอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับติดตาม
ติดตามเนาะมีความเคลื่อนไหวตลอดไม่ได้ไม่ได้หยุดนะครับตัวนี้แล้วมันหยุดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเงินมหาศาล